ได้ข้างเดิน ได้ข้าง
สวัสดีครับก็มาเจอกันกับ FORD RANGER 2003 นะนี่ ไฟอะไรไม่รู้ขึ้นแล้วนะตอนนี้ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าจะเป็นไง เดี๋ยวเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ
แต่เดี๋ยวไปตีฟิวส่วนไม่ปิดไม่ดีเหรอ
กินไฟเหรอพี่รุ่นนี้
ไม่ตัดเหรอ
เนี่ยการแบบนี้คืออะไร คอมเมนต์กันได้นะ ไม่แตกเลย
ไม่ได้ปล่อยพักก่อนได้ไหม ไม่ได้เลย
มันต้องเผาหัวไหมรุ่นนี้พี่
พ่อว่า คอยไม่
อ๋อต้องรอให้ไฟขึ้น เรียบร้อยแล้ว ตัวในหัวตา
ไม่
ไป
พอได้
มันมีกลิ่นไหม้ๆด้วยนะ
มินไม่ได้ไปวัน
ไฟมันไอ้นั่นหรือเปล่าค้างหรอพี่ ไม่ระเบิดนะ
ที่ระเบิดเลย
มีกลิ่นไหม้ๆนะ
น่าได้
ไดเผาอ่ะ
ครับ
รุ่นนี้ไดเผาเออแปลก
มันทำเป็นงั้นเหรอ
ไปแน่นอนครับ
นะ
มันจะไม่ทางไหน
ต้องเรียกเจ้าของร้านมาแล้วแหละ
ไม่ทางไหนเอาสตาร์ทให้ผมดิเดี๋ยวผมขอได้
สตาร์ท
นี่ดูวิธีการเคาะได
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
ระเบิดน่ะ
มา
ไม่ทำก็แพ้กัน3
ไม่ต้อง
ล้านนั่น
3 ล้านกว่าบาท
เอา
พอวัน
มึงไออยากเข้าเกียร์ เอาลูกเอา ปือวะ
เดี๋ยวไฟไม่ขึ้นทีเดียวเนาะ
มา
ไฟนี่ไม่ขึ้นเดียว
กด
กดได้กดเนี่ย
นั่นนะ
กดเนี่ย
มัน กดแชร์ไป
ต้องเผาหัวด้วยนะนี่รถดีเซลรุ่นของเราเนี่ยเขาต้องมีระบบเผาหัว
สตาร์ท เลย พอ
แบกจังเลย รุนตกไหมพี่
เข้าไป
ฮัลโหล อ๋อ นาวันไอ
ครับเรียบร้อย
ค่ะ0 8 0 8 2 4 2 4อะค่ะ
ไม่ติดด้วยนะ ไม่แตกเลย
ค่ะ
ไม่มุ่ง
ของเพค่ะ
รุนตกไหม
ไม่ต้อง
มันต้องชาร์จไฟก่อนใช่ไหมพี่
โอเคค่ะเพนพันนะคะชื่อเพนพันกูอินนะ
เรียบร้อยครับตอนนี้อาการแบบนี้โอ้มีกลิ่น
เฮ้ยฟันขึ้นแล้วพี่อ้วน
ที่คั่วหม้อพี่
ขั้วหม้อขึ้นแล้วพี่อ้วนถอย
หัวมอไม้ไปสัก น่าไปมัน
ระวังระวัง เดี๋ยวพักก่อนมันมีกลิ่นมีไฟขึ้นด้วย
ควันขึ้นแล้วพี่อ้วนใจเย็นพี่อ้วนใจเย็น ใจเย็นพวก
ไปนี่
นี่อะไรวะเนี่ย
เชนี่สายหัวเป้าเลย
มันเข้าไปที่ มันทู่ไปพี่อ้วน
ใส่หัวเผาใช่ไหม
สายหัวเป้า
ไม่เป็นไรนะ
มันละลาย โรนมาขึ้นสตาร์ททุกคน
น้อยควานน้อยควาน
นี่ครับ
นี่ไม่ใช่ควาน
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยดูวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอา ไว้เป็นแนวทางสำหรับใครใช้รุ่นนี้แล้วกัน FORD Ranger 2003 นะครับ
งานครับแล้ว
ในตอนนี้ไดไม่สตาร์ทแล้วไม่รู้จะได้บรรทุกหรือเปล่าคันนี้
พี่ไม่มายัง
ยัง
ขยับเลยเปิดดีเขาเข้าเกียร์
ไม่เข้าไม่เข้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อย่าบอกมันไหม
มันไฟในหม้อไม่มีหรือเปล่า
อย่าบอกมันไหม
แปลกๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียว
เป็นไงเผาหัวเผาหัว
เย้ติดแล้ว เกือบไปแล้ว ไม่ต้องดับแล้วทีนี้
รับไม่ได้
ก็คือไดแต่ไดมันก็ยังเช็คดีนะเหมือนกับหม้อมันไฟอ่อนหรือเปล่า โฟวินไม่เข้าดีไหมพี่
กูกินข้าวแล้ว
เข้าเร็ว
ไปเดียวข้าวอยู่ไหนวะ เอา
มันต้องใส่ฟรีล็อกตรงนี้กันบอกว่ามีรุ่นฟรีล็อกกันนะเนี่ย
พี่ร็อกคืออะไรอ่ะ
มันจะกันไม่ล้อหน้าเหมือนหมุนอะไรสักอย่างนี่แหละ
เป็นล็อกเลยนะ
นะรถรุ่นเก่าๆจะมีรถรุ่นใหม่ยังไม่มีแล้วนะตัวฟรีล็อกเขาเรียก
พอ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  พี่ร็อกคือพูดไหนอ่ะ
ตัวกันล็อกล็อกไดโชนี่แหละล็อกล้อนี่ล็อกล้อหน้า เหมือนกับคุณจะใช้ four slow สองล้อนะเป็นสองล้อโลได้นะ เอาไว้เลี้ยวอะไรสักอย่างกันเราแตก รู้สึกว่านะผมก็ไม่คุ้นเคยเหมือนกันแบบนี้
บอกให้รู้ว่าสร้างเรื่อง
เป็นไงโชเฟอร์กับคันนี้คันนู้นไหนขับร้อยวา คันนี้ร้อยวาใช่ไหม
ขับนู้มันเหมือนมันสูงเกินนะ
นี่คลาสสิกครับนี่คลาสสิกเดี๋ยวรีโวสีขาวมานะไม่รู้มาหรือเปล่า
หมาน้อยนี่ไม่หมด
จะได้เห็นรีโวสีขาวออกลั่นอีกครั้งหนึ่ง นี่เราก็มาดูเฉยๆ นี่ดูวิธีการยกทลายใหญ่ๆด้วยเป็นแนวทาง สำหรับใครที่จะยกปาล์มมือใหม่นะครับนี่ ลายหนักจริงๆ
เยี่ยว
โอ้ย
เม็ดเฮ้ยลงจะนี้เม็ด หลับเรื่องยนต์3,000มันมีเม็ด
พี่วนเราโดนหลายรอบแล้วนะแบกนี้ เอาไป อ๋อนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกดิฟดิฟดิฟครับ ทำไมล้อข้างนี้หมุนมันกดแล้วเหรอ มันดังกลอกแกลกกลอกแกลกเหรอ เหมือนเฟืองลั่นยังไงวะไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย เม็ดแรกเลยแล้วอ้วนแบบนี้ โอ้กระบาล
ยอม
ไปอ่ะ
ฝั่งนี้ลั่นเลยลั่นดังกรึบเลยเมื่อกี้
โอ้เดี๋ยวจะมาดิ
นี่โดนมัดทุกคนเลยไหม
อย่างนี้เลยสองคน
ที่ร้าน
ยังนามิกับอีกคนนึง
ยัง
พี่อ้วนอีกคนนึง
นามิกไม่ไปทุกไม้อ่ะ
นี่มิกันปามยก
ยกไม่รอดเนาะ
หอบเลยนะนามิก
ไม่ไหวนะโดนแปลงนี้ก็เหนื่อยกันหน่อย
ได้เลย
ฮะ
เอาพวกตัดได้
เฮ้ย คุณเดียวคุณกันแล้ว ไปอ่ะมัน
นี่ไม่รู้มี limited slip พอนะรุ่นนี้ ต้องคันนี้ก็ไม่น่ามดนะพี่นะ
ครับน้ำไม่หมด รีโวก็น้ำไม่หมด
แล้วผมว่างนะเดี๋ยวก็ไปคิดกับในหัวก็ได้รถผมทุกก็ได้ไม่เป็นไรครับเรา กันเองนะ ให้พี่ยกนี่ผมพี่ยกผมถ่ายนะ <laughs> นี่ครับประจำเลยนะโชเฟอร์เราขับ ซูซูกินะโชเฟอร์สาวเราขับอะไรเนี่ยฟอร์ด2003นะเดี๋ยวรีโวสีขาวมาในอีกคันหนึ่งหน้ามันบันเทิงนะแปลงนี้โคตรบันเทิงกันเลยทีเดียวเชียว เป็นไงบ้างโชเฟอร์บันเทิงไหม ขับร้อยไหม
แค่ได้
ซื้อขับเล่นสักคันไหม
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> เอารุ่นใหม่ไหม รุ่นใหม่ฟอร์ดเอาไหม
เอา
เอา <laughs> ได้เดี๋ยวต้องถูกลอตเตอรี่ก่อนนะ โอ้โหนี่ลายโคตรใหญ่เลย นี่ก็คือ2คันแรงประจำลานนะที่เราไปขายประจำเลยนะเนี่ย
ตาตัวให้หน่อย
ในหัวไม่มานะวันนี้
ไหนว่าไหนว่า
ในหัวต้องประจำโต๊ะบัญชี
หัวโดนรับก่อนหัว อยู่แล้วครับไป
ไปโชเฟอร์
พอแล้วใช่ไหมอันนี้จอดเลยนะ
อะไรนะ
จับได้นะอันนี้นะ
มันยกล้อ
ได้
ไม่จอดล้อก่อนก็ได้ โอ้โหยกล้อดิยกล้อนะ เอาไปโชเฟอร์ แน่เกือบจะไม่ได้ทุกแล้วนะสตาร์ทไม่ติดเมื่อกี้ นี่เขามีวิธีการเขี่ยใดด้วยนะผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เรียบร้อยเต็มไปแล้ว1คันนะ
ทำอะไรก็ไปได้นู่น นั่นไม่ใช่ลูกเลย
นี่เรามีรถดำมาช่วย
มีติดมิ้น
วันไหนยกไว้แล้วเมาปะยกเอง
<laughs> บอกว่าแปลงนี้โคตรบันเทิงกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs>
ยกว่าหนูอ้วนนี่มาดิ
เอาโชเฟอร์โชว์หน่อยอย่าให้ติดนะ โอเคนะมันยาวเกินมาเอาเป็น2คลิปดีกว่านะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับยังอีกเยอะนะนี่ตรงนี้อีก1กอง นู่นยาวไปเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม